กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงป้าถอนกันอีกสักหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยป้าถอนไม่ค่อยมาบ้านลุงพลจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ไม่วายนะครับที่จะต้องเจอดราม่าอีกแล้วล่าสุดนะครับป้าถอนและชาวบ้านกกอกนะครับก็ได้ไปทำพื้นถนนเทคอนกรีตทางเข้าวัดภูผาแอกนะครับ และมี FC ใจบุญก็อยากจะช่วยและอยากจะโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งมีคนไปบอกนะครับว่าบัญชีที่เปิดรับเนี่ยเป็นบัญชีของป้าถอน ก็เลยงานเข้าเลยนะครับทีนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันเป็นบัญชีของพระอธิการบุญมาไม่ใช่ของป้าถอนนะครับ จะได้เข้าใจถูกต้องกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไปโจมตีป้าถอนมันก็จะไม่ดีอีกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำบุญก็สามารถโอนไปได้นะครับที่บัญชีพระอธิการบุญมาได้ ทางพระอธิการบุญมานะครับท่านก็จะนำเงินส่วนนี้นะครับมาพัฒนาและบูรณะภายในวัดนะครับซึ่งทางป้าถอนเองก็ได้โชว์เลขที่บัญชีที่จดไว้ในกระดาษนะครับให้ FC ได้ดู เพื่อที่จะได้โอนเงินมาได้อย่างถูกต้อง และก็มีเบอร์โทรติดต่อไว้ด้วยนะครับยังไงถ้าใครสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรไปได้ตามเบอร์ที่ป้าถอนได้แจ้งไว้ในกระดาษนั้นแล้วนะครับ และเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการโอนเงินนะครับก็ตรวจสอบหมายเลขบัญชีกับชื่อให้ถูกต้องก่อนการโอนทุกครั้งนะครับ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวบ้านกกอกนะครับไปช่วยงานกันเยอะเลย ซึ่งก็ต้องฝาก FC ลุงพลด้วยนะครับว่ายังไงก็ติดตามข่าวสารให้ชัวร์ก่อนเพราะบางคนนะครับไปบอกว่าป้าถอนให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว ซึ่งถ้าไม่จริงนะครับป้าถอนแกก็จะเสียหายได้ ซึ่งงานนี้นะครับป้าถอนแกก็ไม่ได้ผิดอะไรและยังมีน้ำใจไปช่วยงานกันอีกด้วยนะครับก็ต้องชื่นชมป้าถอนและชาวบ้านกกอกด้วย ส่วนรายละเอียดเงินที่รับจาก FC นะครับก็ให้ทางอธิการบุญมาเป็นคนชี้แจงให้กับ FC ว่านำไปทำอะไรบ้างแล้วกันนะครับจะได้สบายใจกันทุกคน ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ